It feels right. It feels right. It feels right.
แล้วก็กระผมฮะดรเบียร์เช่นเคยวันนี้ผมอยู่ในเกม Trove นะฮะ ซึ่งณจุดๆนี้นะอยากจะบอกว่า <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเปิดดูก่อน เปิดดูก่อน <laughs> ไม่งั้น ไม่งั้นไม่รู้นะฮะ เอ่อสัปดาห์นี้มีอะไรคลิปสัปดาห์นี้มีอะไรเป็นวันที่หกนะฮะวันศุกร์ที่หกถ้าถามว่าเอ้ยทำไมมึงทำวันศุกร์ที่หกวะอ๋อพอดีว่า patch มันอัพเมื่อวันวันพฤหัสไง ซึ่งไม่รู้ผมไม่รู้ว่าอัพตอนไหนเหมือนกันแต่ว่าผม ผมพอดีว่างๆไง นั่งเล่น Need for Speed พอดีช่วงนี้กำลังติด Need for Speed เนี่ย <laughs> กำลังแบบติด drift ไงเออแต่งนู่นแต่งนี่แต่งนั่นนะฮะ เราจะมาคุยกันระหว่างทางทำ challenge เอ้ยไม่ต้องทำเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำนะ อันว่ามันมีอะไรนะสัปดาห์นี้เดี๋ยวเปิด patch ดูก่อนนะเออ มันเป็นกิจกรรมที่ว่าชื่อว่า Snowface Save the Season Life นะฮะ อ่ะ โดยจะมีบอส ผมคิดขอเดานะว่ามันจะมีบอสแบบนี้มา drop มาแรกเราฆ่านะ Snow อืม ประมาณว่าสามารถเอ่อสร้างเอ่อได้รับบางอย่างนะ เพื่อมาสร้าง R I G R Y P H นะ หรือไกด์ก็ได้นะฮะเออสามพันนะเมาส์นะถ้าถามว่ามันยิงเลยได้ไหมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอาจจะยิง missile มาก็ได้นะฮะ ใน Trove Season เนี่ยจะให้เออ เป็นสำหรับผู้ที่เริ่มเต้นเออเริ่มเริ่มต้นเล่นนะ จะให้แบบประมาณว่าเป็นดัน gift ดันของขวัญอะไรแบบเนี้ย จะ ประมาณว่าจะมีพวกไอไอเบบี้ดากอนบอส อืม คิดว่านะผมขอเดานะผมไม่รู้ว่า มันจะอยู่ไหมใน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  map เออของเริ่มต้นหรือว่ามันมันอาจจะอยู่ทุกที่หรือจะอยู่เฉพาะเริ่มต้นอันนี้ไม่แน่ใจนะใครรู้ก็พิมพ์พิมพ์บอกไปนะส่วนใครที่ไม่มั่นใจก็อ่านคอมเมนต์ที่มันมีคนมาบอกแล้วกันนะฮะ เออผมอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ตอนนี้ แล้วก็ chest นะจะ spawn หลังจาก ฆ่าบอสไปแล้วนะฮะอ่า ก็จะได้ colorful gift นะฮะ Horus mouse นะฮะ อ๋อจะได้เมาส์เมาส์มาเอ้ยไม่ใช่จะได้เมาส์มานะฮะเออประมาณนี้ละมั้งนะ ใช่หรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็สามารถหาเอ่อ Flamemotron Mark ทู Roaming นะฮะที่ Adventure World ต่างๆนะฆ่าไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ drop ให้เองละมั้งคิดว่านะ เอ่อ น่าจะ drop เฉพาะ Permafrost Biome เท่านั้นนะครับผม อ่า แล้วก็เป็นดันที่ Epic ดัน Enchanted Snowball อะไรเนี่ยบาบาบานี่ไม่รู้นะ อ่ะ ก็ ประมาณมันจะ drop คล้ายๆกับดันต้นไม้ไอ้ดันต้นคริสต์มาสคราวที่แล้วเลยฮะ ก็คือฆ่าไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะ drop กล่องให้เรามาเปิดหรือไม่อาจจะ drop เมาส์ไอตัวบอลชิ่งคล้ายๆกับไข่สั่นเอ้ยทะลึ่งเออไม่ใช่ไม่ใช่ ก็คล้ายๆจริงๆแหละ <laughs> อ่ะก็มันจะเพิ่มเอ่อสี่ Winter Costume มานะฮะใน Chaos Crafter Bench นะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยจะเก็บ Chaos Core ได้ครบสักเท่าไหร่นะฮะ อ่าก็คือ Winter Walker Tomb Raider Workshop Watcher Revenant เอ่อ Frigid นะเฟน Candy Barbarian นะฮะ แล้วก็ Shaggy Yeti Candy Barbarian เฮ้ย มีชุดเยติด้วย ผมไม่รู้ว่ารูปร่างมันจะเป็นยังไงนะครับผม อ่า แต่มีคนคอมเมนต์ว้าวมาเยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวก็น่าร้าวไม่รู้ตัวหรอก เฮ้ย ผมก็สงสาร บางทีก็อาจจะรู้สึกแบบสะใจหรือสงสารดีไม่รู้แบบ คนที่มันมันพิมพ์ในแชทน่ะป่านนี้เขาคงจะรู้ตัวแล้วแหละ <laughs> คงจะแบบซุกหน้าหนีนะมั้ง <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อ่ะก็แล้วแต่เวรแต่กรรมไปนะ เอ่อ จะมี quest ต่างๆมา อ่ะช่างแม่งนะ patch นี้มันผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันต้องอัพหลังวันอังคารมาด้วยนะ อ่า แล้วมันจะมี quest แรกให้ให้ไปที่ถ้ำอะไรสักอย่าง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ให้ให้ให้ทำสองอย่าง แต่ผมผมก็อยู่อยู่ดีๆมันเคลียร์ให้เองอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ อ่ะ โดยที่ quest อ่า ต่อมาคือ make marketplace house นะฮะ อ่า อ่า ประมาณว่าให้ซื้อของเหรอ หรือหรือให้ขายของออก จะว่าลองดูดิ อ่า นี่นี่ให้ซื้อของบางอย่างจาก marketplace นะฮะ จะซื้อของแพงของถูกก็ได้หมดนะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีตังค์ก็ให้แนะนำซื้อพวกนี้นะฮะ <laughs> สองห้าสิบนะ อ่า ต่อมาคือ frog เอ่อ frog item นะ ก็คืออัปเกรดไอเทมนั่นเองนะ แนะนำว่าเอาไอเทมหมูหมากาไก่อะไรก็ได้นะ ที่คิดว่า คือผมผมจะควรจะสอนนี้ไหมเอ้ยช่างแม่งจะทำเดี๋ยวอ่า ก็ทำสอนไปเลยนะฮะไปในตัวจะได้ไม่ต้องมีคนถามอีกนะ อ่า โดยที่ผมจะยังไม่ทะลุงนะฮะ โดยที่ผมจะเอาไอเทมอะไรก็ได้นะฮะกากามาอัพนะฮะ อ่า ปิดปิดจอดู อ่า อัพประมาณสิบนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าใช้ประมาณสองไอเทมสำหรับไอเทม Legendary เอ่อ พวกไอเทมระดับ Represent นะฮะ ลองลงมาเป็นต้นไปนะ มันจะอัพขึ้นเป็นขั้นต่อไปไม่ได้ไง อ่า ได้แล้ว ต่อมาขุด Infinium นะ อ่า ก็ไปนะ ผมก็จะไป challenge ด้วยเลยแล้วกันนะ สักสักอันดันหนึ่งก็พอแล้วนะ แค่ผมได้ครั้งละห้า Dragon Coin ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะ อืม ไป ตึ๊ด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  World Rock in no interesting world นะ ใครอยากให้ผมทำ Need for Speed ก็บอกมาได้นะ แต่ช่วงนี้ผมก็ไม่ว่างนะ ทบก็ไม่ค่อยมาเล่นนะ ใครที่ขอให้เข้าขับก็ขออภัยด้วยนะ เรา add เพื่อนมาอย่างดีเลย เพราะว่าผมไม่ได้เล่นจริงๆนะ เออ ช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยว่างไง ไหนจะต้องมาทำอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร เออ โปรจงโปรเจกต์อะไรให้บีอะไรแบบเนี้ย อืม อ่า สงสัย challenge ไม่ได้ทำแล้วนะฮะ ป่ามีเวล นี่ไงฮะ ดันแบบนี้นะผม อ่า พาไปเคลียร์เลยดีกว่านะ มันจะเป็นแบบพวกไอเบบี้ดากอนนะฮะ อ่า ระเบิดลงไปเลยฮะ ผมก็ไม่ค่อยรู้ทางเข้าเท่าไหร่หรอกนะ อาศัยการระเบิดนี่ฮะ ไอเบบี้ดากอน จริงๆแล้วถ้าเกิดไปในดันอื่นจะเป็นอีกชื่อหนึ่งนะ อ่า มันจะ spawn ลูกน้องมาเป็นแบบใหม่มาให้นะ ลูกน้องเราจะไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่ แต่แต่รูปลักษณ์ของไอเบบี้ดากอนมันเหมือนแบบเมาส์ เอเหมือนเหมือนมอนในอื่นๆใน ในยูเอใน map Permafrost นี่แหละฮะ แต่ว่า มันชื่อจะอีกอย่างหนึ่งไง เออ ตอนนี้ผมไม่ทำ challenge แล้ว หา Infinium ดีกว่านะฮะ มันจะมีอยู่ไหมวะ นี่ไง Infinium เจอแล้ว นะ ให้ขุดประมาณหนึ่งร้อยอันนะฮะ โอ้ย มันบังคับให้มา Infinium นะ คุณซื้อ คุณขอใครก็ไม่มีประโยชน์นะ บอกเลย นะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อหรือขอก็ไม่มีประโยชน์ ต้อง ต้องขุดด้วยตัวเองนะฮะ นี่ไง บอสจะอยู่ตามที่ต่างๆ อาจจะ drop มาก็ได้นะ โอ้โหนั่นน่ะ เป็น Shadow Hunter แม่งเลย ช่วงนี้ไม่รู้เป็นที่อะไรนะ เซิร์ฟแม่ง lag เหลือเกินนะฮะ นี่ฮะ มีคนมาฟาร์ม golem เพียบเลย สามารถ join golem ได้นะ คิดว่านะ join golem มา อ่าไหนลองดูดิ เอาเป็นภาษาไทยอีก join golem ใช่ป่าวะ อ่า เว้นวรรคด้วยนะฮะ มันจะเป็นการ join ช่อง channel นะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า join golem แบบนี้จะมีประโยชน์หรือเปล่านะฮะ ต้องลองดูนะฮะ กูตายที่ไหนวะ กูลืม Infinium ไม่ค่อยมีให้ผมขุดเลยนะฮะ รู้สึก join golem จะไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียกนะฮะ ไม่มีจริงเนี่ย แสดงว่าเราต้องหา golem ด้วยตัวเองนะฮะ ช่วงนี้เมาส์เป็นไรไม่รู้เนี่ย เฮ้ย ทำไม โอ๊ยโอ๊ย golem golem ทำไมมัน มัน เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น ทำไมผมทำอะไรมันไม่ได้เลย เฮ้ย มัน มันหนักจริงเนี่ย ยิงไม่เข้าเลยอะ มันมีเกาะนี่ว่ะ เราต้องจัดการมันยังไงวะ ใครรู้บอกด้วยนะฮะ <laughs> แม่งมีเกาะทำอะไรไม่ได้เลยอะ หรือต้องสู้ด้วยไอเซดวะ หรือต้องใช้ snowball หรือยังไง หรือต้องใช้ snowball วะ เฮ้ยใช้ snowball แน่เลยกูเดี๋ยวลองลองลองแม่งทุกวิถีทางนะ ลองดิ หรือใช้ Enchanted Snowball วะ เนี่ยไอ้พวกนี้ก็บอกอยู่เหมือนกันนะก็เป็นว่าไม่มีหาอะไรที่จะบอกได้ดีแล้วนะก็ กับขับเดี๋ยวเขามา Infinium นะคงจะรู้กันแล้วนะว่าไมว่าขุดยังไงนะฮะ ส่วนถ้ามี quest อะไรต่อไป ผมก็คงไม่ได้ทำบอกละ <laughs> ก็ มันคลิปมันจะยาวนะฮะอ่า อ่ะ ตอนนี้เอออันนี้มีอะไรเอ่ยปีกใหม่นะฮะ Hydro Jet นะฮะเจ็ตไหม <laughs> อ่าปีก Hydro Jet นะฮะคาดว่าจะเป็นปีกน้ำเกี่ยวกับน้ำอะมั้งนะฮะ เออ อ่า quest มันจะมาวันที่สามมกราถึงสิบหกมกรานะก็ ถือว่านานอยู่แต่ใครรู้วิธีฆ่าไอ้บอสเมื่อกี้นี้บอกคอมเมนต์บอกเลยนะใครที่ไม่รู้นะถ้าเกิดโชคดีมีคนมาคอมเมนต์บอกก็นั่นแหละฮะก็อ่านเอาวิธีนั้นนะฮะ อ่ะ เราจะมาเข้าสู่ช่วงเออเปิดกล่องโชว์ดีกว่านะฮะซึ่งผมมี Chaos Chest ไม่พอแน่ๆเลยนะ เปิดไม่หมด <laughs> อาจจะสิบเจ็ดกล่องนะจะได้เฮียอะไรมั่งนะ <coughs> ถ้าได้ผมก็หยุดแค่นี้นะ เฮ้ยไม่มีประโยชน์เลย อ่ะเปิดไอ้นี่ดีกว่าโกลเด้นนะ ไอ้สัส ไฮโดรเจ็ตอะขอไฮโดรเจ็ต อ่ะไหนวะ ไหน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  ดูสมุดนะสมุดโทมมันอยู่ไหนวะ น่าจะเป็นโทมน่าจะเป็นของ tradable นะ เปิดแม่งหมดนะเปิดทุกอย่างที่เปิดได้ <laughs> ง้อได้ขามาเปิดหน้ากล้องเลยนะ เออกูเด้น กูเด้นกูเด้นอยู่ไหนวะ โทมมันอยู่ไหนในตัวยังไม่รู้เนี่ย อ๋อนี่ ดวงดีบ้านมึงดีกูเปิดได้คามานะเออ เราจะได้ปีกไฮโดรเจนหรือไม่นะเดี๋ยวเปิดหมดอันนี้เดี๋ยวผมจะ เฮ้ยได้ Chaos Core บ่อยยังไงวะ ไปนะเปิดเรื่อยๆนะฮะ จะได้อะไรก็ เรื่อยๆยาวๆนะฮะ เออจะว่าไปบอสมันฆ่ายังไงวะในยูเก้าแม่งแก่งชิบหายอ่ะ ไหนลองไปดูดิ Sniper Man นะฮะ อ่า ส่วนใหญ่ผมเจอนะ add เพื่อนมาแล้วมันก็ นะไม่ไม่กระซิบบอกอะไรเลยนะฮะ ลองตามไปดูนะฮะลองลองไปสืบเสาะ ตัว S นี่แม่งโอ้โหเวลาแม่ง add เพื่อนเยอะแม่งหายากจริง อ่า เฮ้ยไม่ใช่บอสมั้ง ใครบอกอินไว้มีอะไร อินไว้มีอะไรอินไว้ทำไมกูงง ไอ้เก้ากล่อง แม่ โอ้โหได้กระทิงนะปีกไฮโดรเจนไม่ได้เลยไม่เป็นไรนะใครที่ไม่ดวงดีนะก็สามารถ อ่ะ โดยที่ผมการที่จะหา Chaos Chest เอ้ Chaos Core เนี่ยหายังไงก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้ ดูดีๆนะครับผมก็คือ คือ เปิดให้ได้ Chaos Core เออสองคือได้เมาส์เออเมาส์ที่ซ้ำมาเนี่ย นะเราเราไม่สามารถ เราไม่เราเราอ่ะมีมีเรียนเออมีมีในตัวอยู่แล้วก็คือเราเรียนไปแล้วอ่ะเออให้เอามาถลุงนะเฉพาะเมาส์เมาส์ที่มัน cannot be trained นะเมาส์ธรรมดาจะถลุงไม่ได้นะครับผม อ่าถลุงมัน Chaos Core ไม่ได้นะจ๊ะอ่าส่วนกระรอก กระรอกกูมียังวะ ลืมลืมลืม อ่ะอ่าเราก็จะได้ Chaos Core นะฮะอ่ะ เอาเอ่อประมาณนี้นะฮะ อืมมียี่สิบห้าอันแล้วเว้ยนะแล้วเอามาคราฟ ปีกไฮโดรเจ็ตอะไรแบบเนี้ยนะ ฮะ เซน่า โอ้ โอ้ ทำไมทำร้ายกันอย่างนี้จอร์ด กูยิ่งจนอยู่ด้วยนะไอ้พวกที่บอกผมผมว่ารวยมึงดูตอนนี้ <laughs> มันไม่มีอะไรจะแดกเลยเนี่ย <laughs> กูเอาไงดีวะ เอาเป็นว่าปีกไฮโดรเจ็ตคงไม่ได้วันนี้แล้วนะครับผม <laughs> ไม่ต้องต้องขายเทมเลย ขายเพนตะดีไหมวะเออขายเอาหน้ารอดนะ อืมวิธีการหาฟักแบบไม่ง่ายนะมึงฟาร์มเรื่อยๆแล้วก็เอาไอ้พวกเพนตะมาขายเนี่ย ขายถูกๆปล่อยถูกๆแม่งเลยนะเขาปล่อยกันหกพันกูปล่อยกันหกพัน <laughs> เออสักสิบอัน อืมกูขายห้าพันเลยอะ อ้าวมาดีมาดีจะวัดเปล่าวัดใจวัดใจเนี่ยจะมีคนซื้อเปล่านะฮะ วิธีการหาฟักแบบง่ายๆหาอย่างนี้นี่เองเนี่ย เราจะมารอนั่งนั่งรอนะนั่งรอนอนรอจะมีใครมา เอ้ยมังกรใหม่มีป่าวะ เออไม่มีเนี่ย ดีแล้วนะมาเรื่อยๆแม่งค้าไม่ทันจริงๆนะ แล้วเราจะมีอะไรบ้างวะเออ Radiant Shard นะอีกอีกสามพันนะ ผมก็รอมันขายออกนะมันไม่มีใครขาย มันไม่มีใครรับซื้อเลยเหรอวะ เดี๋ยวถ้าไม่ได้ก็จบนะจบจบจบ <laughs> พอพอนะฮะ ไหนว่าวิ เจอตัวหนึ่งมันเป็นยังไงนะฮะถ้าฆ่าได้เราจะจะได้ยังไงนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเช็คดู ลองไปดูดิ สัปดาห์นี้ก็มีอะไรก็ศึกษาอ่านเอานะให้เข้าใจนะผม นะอ๋อเราจะจะลองดูว่ายิงเราจะเป็นยังไง เฮ้ยหรือว่าเราต้องปาไอ้นี่ก่อนวะ snowball เออเห็นเห็นมันปาอยู่นะ คาดว่าน่าจะเป็น snowball enchanted นะฮะ ต้องต้องไปคาที่ฮับอะ เออผมพาไปดูยังวะลืม <laughs> ลืมเนี่ยลืมว่าพาไปดูยัง เออ เฮ้ยลืมโอ้ยลองรอยอารยธรรมระเบิดนะ มันจะมีอะไรที่มาแปลงเป็นฟักได้บ้างวะเนี่ย ช่างแม่ง <laughs> เออ สงสัยคงไม่ได้เปิดไฮโดรเจ็ตให้ดูนะฮะ <laughs> ไฮโดรเจ็ตนะ <laughs> อ่าไหนเอ่ยขายออกยังขายออกยังถ้าขายออกยังมีตัวหนังสือเขียวๆขึ้นที่มุมเออล่างล่างขวานะ อ่า นี่ฮะเอออาจจะต้องใช้ Enchanted Snowball ในการคราฟนะครับผม <coughs> อ่าในการฆ่าเออ อ่าคราฟไปทีละงั้นผมคราฟไปหนึ่งร้อย เออหนึ่งร้อยก่อนแล้วกันนะ อ่ะ ก็เป็นสามร้อยนะแล้วก็เอาไปเตรียมปลาปลาไง Snowball ใครที่ทิ้งก็เสียใจด้วยนะมึง <laughs> อ่าแล้วผมจะลองเฮ้ยขายออกนี่มา แม่ไวจริงๆนะ ขายถูกแบบตัดราคาอย่างนี้ใครจะ ไม่ซื้อวะเป็นใครใครไม่ซื้อนะซื้อแล้วมาขายต่อนะในราคาปกติอะไรแบบเนี้ยเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะกับเกมแบบนี้นะ เออแนวแนวเทคนิคที่ผมเคยสอนเมื่อตอนเล่นอะไรนะเล่น ตำตำศูนย์ ศูนย์หนึ่งอ่ะเออตำตำตันศูนย์หนึ่งนะก็บอกอยู่ว่าให้ใช้แนวคิดทางธุรกิจก็คือซื้อของราคาถูกมาแล้วขายในราคาที่ปกติในท้องตลาด ประมาณเนี้ยนะก็ อันนี้คือวิธีอย่างหนึ่งนะในการเพิ่มเพิ่มพูนฟลักนะฮะแต่แต่คุณต้องมีต้องต้นทุนก่อนนะถ้าไม่มีก็ไม่ได้อะไร <laughs> อันนี้อันนี้ความจริงนะ อืมทำไมช่วงนี้เน็ตมันอืดๆวะ เล่น Need for Speed ทีไรผมก็หลุดทุกทีนะแม่งกำลังจะ เฮ้ยนะกำลังจะขับรถมันๆนะอ่านี่ไงเจอแล้วนะอ่าโดยที่เราจะต้องปา นะจะลองดูนะว่า ปามันก่อนปั๊บอ่าแล้วก็ยิงนะได้เปล่า โอ้ยรุนแรงนะฮะมันรุนแรงมาก ต้องปาก่อนบอกวะ เนี่ยมันยิงไม่เข้าเลยเนี่ย เฮ้ย ใช่ป่าวะเฮ้ยตื้อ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 โอ้โหมันแรงมากนะฮะ เฮ้ย damage ไม่เข้าเลยวะ เฮ้ย damage ไม่เข้าเลยอะ
We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust.
อ๋อต้องปาเรื่อยฮะปาเรื่อย damage จะเข้าเองนะฮะ โอ้โหไม่รอดนะฮะ กูเนี่ยไม่รอด เฮ้ยมันฆ่าไงวะ อ๋อเข้าแล้วเข้าแล้ว เข้านิดหน่อยนะฮะ ต้องฆ่าหลายคนมั้งเนี่ย โอ้โห กว่าจะได้เออเราจะได้อะไรบ้างเอ่ยเราจะได้ เออน่าจะอยู่ในหมวด material ใครที่สงสัยว่าฟักหายไปไหนมันมาอยู่ในช่องเก็บของเนี่ยถ้าเกิดเป็นของแบบเก่าแม่งกินเนื้อที่นะอ่ามันจะเป็น ยังไงวะ อ่าเป็น dark dark นิเกียนะฮะอ่าเอาไว้ craft อะไรนะฮะ ก็ craft ไอตัวไก ไกสามพันนั่นแหละนะที่อยู่ใน hub อ่ะเออ ก็ง่ายๆประมาณนี้แหละนะฮะ ส่วนการ craft เออส่วนปีกไฮโดรเจนเป็นยังไงเดี๋ยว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 พาไป craft แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่น ขอ ไปดูนะฮะ เออตัวไก ไกสามพันเป็นยังไงนะก็ ต้องใช้มาที เมเท Meteorite เอ่อ fragment นะฮะจากถามว่าหาจากไหนก็ map เอ map jungle น่ะ map เอ่อ Jurassic Jungle น่ะเออมันจะอยู่เหนือเหนือไปมันเป็นต้นเล็กๆนะครับมันจะเป็นแบบเมฆเหมือนเหมือนเมฆนะแต่ว่ามันเป็นแผ่นดินลอยฟ้าให้ให้วิ่งหาแถวๆนั้นนะฮะ ก็จะเจอเองนะฮะอ่านี่นี่มีช่องแชท golem ด้วยเว้ย นะฮะ อุปกรณ์ craft ก็ประมาณนี้นะฮะหาเอาเอง <laughs> robotic ก็แนะนำให้ซื้อโทมาแล้วก็ฟาร์มดีกว่านะฮะมันจะง่ายง่ายกว่าที่ผมทำเมื่อก่อนเมื่อก่อนผมทำยังไงรู้ไหม ไล่ตีเอ็มพวก monster ในนีออนนีออนอ่ะใน map นีออนอ่ะตีทุกตัวนะไม่ว่าจะเป็นบอสลูกน้องลูกกระจอกตีหมดนะฮะ โอ้ลำบากจริงๆนะอ่ะส่วนปีกไฮโดรเจนเป็นยังไงนะ เฮ้ย Radiant นะพิมพ์ย่อๆไปนะอย่าไปพิมพ์เต็มนะ ห้าพันเก้าอ่ะซื้อก็ซื้อวะ มา ไม่มีอะไรเสีย เฮ้ยเดี๋ยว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  กูควรจะซื้อดีไหมเนี่ย คิดหนักอะมามามึงมา มึงจะเอาอะไรกับกูมึงมาเลย มึงจะขูดเลือดขูดเนื้อกูมึงมา เช็คดูดิ เออเราจะขายได้ไหมเอ่ยนะ อ่ะขายเพนตะสักหนึ่งอันนะฮะขายสักราคา ห้าพันสี่ เอ้ยสี่หมื่นอะไรขายอย่างนี้รวยตายนะเออ วิธีการง่ายๆนะเอาของที่ฟาร์มแม่งมาขาย <laughs> แค่นี้คุณก็ได้ฟลักมาใช้แล้วนะ มาลงทุนเลยมา <laughs> กูลงทุนเลยอะ มึงจะเอาอะไรก็มาขุนเลือดขุนเนื้อกูอย่างนี้เนี่ยแม่งฟักไม่มีนะเนี่ย โอ้ ขายเป็นไต่อีกห้าพันนะ แม่งไอ้ ขายหมดนะเราจะมาดูกันว่าจะได้อะไรไหมเนี่ย ปั๊บมาจะขายออกไหม เร็ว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 อ๋อมีคนซื้อแล้วเว้ย เนี่ยกดโซโซนะฮะอืมไม่ซื้อก็บ้าแล้วนะขายกดราคาอย่างนี้เนี่ย เหลือเหลืออีกเหลืออีกเออเหลืออีกหมื่นนึงเหลืออีกหมื่นนึงเหลืออีกหมื่นนึง เหลืออีกหมื่นนึงเหลืออีกหมื่นนึง เหลืออีกหมื่นนึง ผมแนะนำว่าถ้าเกิดจะฆ่ายักษ์ตัวนั้นในยูเบอร์เก้าเนี่ยแนะนำให้หากลุ่มนะหากรุ๊ปเยอะๆนะฮะ อ่า I am group เอ้ยไม่ใช่ I am <laughs> Groot นะฮะ <laughs> ไม่ใช่ group เอ้ยปีกทำไมมันไม่ได้วะ ไฮโดรเจ็ตเถอะขอแค่ไฮโดรเจ็ตอย่างเดียวอ่ะ อ๋อ costume มีอะไรมาใหม่บ้างนะฮะอืมมีเยตินะฮะของแคนดี้นะฮะ ฟิกิตฟิลของแคนดี้บับเลียนเหมือนกันนะฮะ แล้วก็มี Workshop Watcher ของ Revenant นะฮะถ้าถามว่า Revenant ชุดอันไหนมันดูโหดนะชุดนี้เนี่ย Guardian เนี่ยจะดูเฟี้ยวฟ้ามากนะ Winter Walker ของ Tomb Raider ถามว่าสวยไหมอันนี้อันนี้ต้องต้องไปเช็คดูเอาเองนะฮะ อืม เฮ้ยไม่มีใครซื้อเลยเหรอ กูขอขอแค่แบบหนึ่งกองอ่ะ <laughs> เฮ้ยขายออกเว้ย ออกรัวๆนะฮะอ่าเราก็จะได้เห็นปีกไฮโดรเจนแล้วนะครับผม ว่าเป็นยังไงเออส่วนการฆ่าโกเลมที่ง่ายๆหรือผมผิดพลาดอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะแล้วใครที่คิดว่าผมผิดหรือเปล่าก็ให้คอมเมนต์ดูเอาเองนะฮะ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ก็ให้ดูในคอมเมนต์เอาเองไม่ใช่คอมเมนต์ดูเออให้ดูในคอมเมนต์ที่มาเมนต์นะว่ามีใครอธิบายได้ ได้ ถูกต้องนะฮะก็เข้าใจง่ายนะฮะ ผมก็มึนๆนะนี่เล่น Need for Speed เสร็จนะเกมหลุดนะผมก็เฮ้ยเปิดโทรมาเฮ้ยมันอัพ patch แล้วนี่หว่าเออแล้วก็ทำคลิปเลย <laughs> อ่าถามว่ามันอยู่ไหนมันก็อยู่ในตัวแล้วนะเมื่อเรา craft เสร็จมันก็จะเรียนในตัวนะฮะปีกไฮโดรเจ็ตเป็นยังไงนะฮะ เจ็ตไหม <laughs> อ่ามันจะเป็นอย่างนี้นะปีกคาบน้ำอสุจินะครับผมอ่ามันจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะ ไฮโดรแปลว่าน้ำนะเออเป็นเกี่ยวกับน้ำอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นน้ำเพราะว่าเออเออเป็นเกี่ยวกับน้ำแหละเพราะว่าไฮโดรก็คือ เออน้ำมันก็มาจากไฮโดรเจนกับออกซิเจนใช่ไหมล่ะก็ไฮโดรน้ำแหละ แต่ไฮโดร ยกเว้นไฮดรอลิกนะไฮดรอลิกอันนั้นมันน้ำมันนะ <laughs> อ่าว่าจะเป็นอย่างนี้นะครับผม นี่บินบินอยู่ก็ ก็ขอจบคลิปเพียงนี้กันนะครับกับสัปดาห์นี้มีอะไรในวันที่เอ่อหกมกราคม นะฮะพศสองพันห้าร้อยหกสิบหรือสองพันสิบเจ็ดนั่นเองนะบ๊ายบายครับผมยูฮู